สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio เช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปอยู่กับการสปอยหนังเหมือนเดิม ซึ่งหนังที่เราจะมาสปอยกันในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า Enola Holmes เป็นหนังที่จะว่าด้วยเรื่องราวของ Enola Holmes น้องสาวแท้ๆของเชอร์ล็อกโฮมชายผู้เป็นนักสืบในตำนาน แกนหลักของหนังเรื่องนี้ก็จะไปอยู่ที่ตัวของเอโนล่าหลังจากที่แม่ของเธอหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หญิงสาวต้องใช้ชีวิตอยู่กับความขมขื่นมาโดยตลอด แถมในวันที่พี่ชายทั้งสองคนเธอกลับมาที่บ้าน ตัวเธอก็ดันถูกบังคับให้ไปทำในสิ่งที่ไม่ชอบอีก เอโนล่าเธอก็เลยตัดสินใจออกมาจากบ้านเพื่อตามหาแม่ของเธอ รวมถึงเมื่อเธอทำแบบนี้ เธอก็จะได้ใช้ชีวิตตามที่เธอต้องการ ทว่าเรื่องราวมันไม่ได้ง่ายดายแบบนั้น จู่ๆตัวของเอโนล่าก็ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งโดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้เรื่องราวสุดแสนอันตรายมันก็ได้ตามมา ตัวของเอโนล่าจะสามารถผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปได้หรือไม่ รวมถึงเรื่องของนักสืบสาวคนนี้จะเป็นยังไง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ หนังได้เปิดเรื่องโดยการเล่าชีวิตของตัวเอโนล่าโฮม เธอได้สูญเสียผู้เป็นพ่อไปตั้งแต่ยังจำความไม่ได้ แถมเมื่อพี่ชายของเธอไมคอฟโฮมและเชอร์ล็อกโฮมโตได้สักระยะหนึ่ง ทั้งสองคนก็ได้ออกไปจากบ้านหลังนี้ทำให้เหลือเพียงแค่เอโนล่ากับแม่อาศัยอยู่ด้วยกันสองคน หญิงสาวเติบโตขึ้นมาจากคำสอนของผู้เป็นแม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรแม่ของเอโนล่าก็ล้วนแต่สอนให้กับลูกสาวของเธอทั้งนั้น ทางด้านแม่ของเธอดูเหมือนว่าแม่ของเธอจะเป็นคนที่เก่งกาจมาก รวมถึงเธอก็ยังรอบรู้เรื่องรอบตัวอีกด้วย แต่ถึงแม้ว่าสองแม่ลูกจะสนิทสนมกันขนาดไหน แม่ของเอโนล่าก็ดูเหมือนว่าจะปิดบังอะไรบางอย่างกับลูกสาวอยู่ เมื่อวันเวลาได้ล่วงเลยผ่านมาเรื่อยๆ จนเอโนล่าได้อายุครบ 16 ปี จู่ๆแม่ของเธอก็ได้หายตัวไปจากบ้านอย่างไร้ร่องรอย สิ่งเดียวที่เธอเหลือทิ้งไว้ให้กับลูกสาว มันก็เป็นเพียงแค่กล่องเก็บอุปกรณ์วาดภาพ กับของที่ระลึกอีกเล็กน้อย เอโนล่าเธอเสียใจจากการจากไปของแม่มากๆ แต่เธอก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะว่าเธอก็ไม่รู้ว่าแม่เธอหายตัวไปไหน ด้านพี่ชายทั้งสองคนเมื่อรู้ว่าแม่ของเขาหายไปจากบ้าน ด้วยความที่เป็นห่วงน้องสาว ทั้งคู่ก็เลยเดินทางกลับมาที่บ้านหลังจากไม่ได้กลับมานาน ซึ่งเมื่อไมครอฟโฮมและเชอร์ล็อกโฮมได้เจอกับเอโนลาผู้เป็นน้องสาวอีกครั้ง ในตอนที่เจอกันครั้งแรกทั้งคู่นั้นจำน้องสาวคนนี้ไม่ได้เลย เพราะว่าตัวของเอโนลาได้เติบโตมาเป็นหญิงสาวท่าทีแข็งกระด้าง ไม่สมกับกุลสตรีในสมัยนั้นแม้แต่น้อย แถมเมื่อพี่ชายทั้งสองกลับมาถึงบ้าน สภาพของบ้านมันก็ดูไม่ได้เลยทำให้ทั้งสองคนแปลกใจมากๆ ว่าทำไมเอโนลาถึงปล่อยให้บ้านเป็นแบบนี้ ไมครอฟและเชอร์ล็อกได้เข้ามาตรวจสอบในห้องของแม่ เพื่อจะดูว่าเธอมีเหตุผลอะไรที่ทิ้งเอโนลากับบ้านหลังนี้ไป ทว่าถึงแม้จะเป็นเชอร์ล็อกโฮมชายผู้เป็นนักสืบในตำนาน เขาก็ไม่สามารถอนุมานได้ว่าเหตุผลอะไรแม่ของตัวเองถึงหายตัวไปแบบไร้ร่องรอยแบบนี้ ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะยังไม่รู้ว่าแม่ของพวกเขาหายตัวไปไหน ในส่วนเรื่องของเอโนล่าผู้เป็นน้องสาวมันก็ดูจะน่าเป็นห่วงเหมือนกัน เธอไม่มีความเป็นกุลสตรีแม้แต่น้อย รวมถึงในเรื่องของมารยาทและการศึกษา ก็ไม่มีใครสอนให้กับเธอเลยตั้งแต่แม่จากไป เมื่อเป็นแบบนี้แล้วชายทั้งสองคนเลยได้ตกลงกัน ทางฝั่งไมครอฟเขาจะเป็นคนจัดการเรื่องของเอโนล่าเอง ส่วนตัวของเชอร์ล็อกโฮมก็ให้ใช้พรสวรรค์ของเขา สืบดูให้ได้ว่าแม่ของพวกเขานั้นหายตัวไปไหนกันแน่ ในวันถัดมาไมครอฟได้พาตัวผอ.ของโรงเรียนสตรีมาที่บ้าน เขาต้องการให้ผอ.คนนี้เอาเอโนล่าไปดูแล เนื่องจากเธอคงจะไม่มีความเป็นกุลสตรีในตัวแม้แต่น้อยเลย ทว่าเอโนล่าเธอก็ไม่ต้องการแบบนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้เรื่องทักษะต่างๆ เธอก็ได้รับการสอนและอบรมมาจากแม่ของเธอทั้งหมดแล้ว แต่ถึงกระนั้นไมครอฟก็ยังยืนกรานให้เอโนล่าไปเข้าโรงเรียนกุลสตรีให้ได้ จากเหตุการณ์นี้ทำให้สองพี่น้องทะเลาะกันยกใหญ่ และถึงแม้ว่าเอโนล่าจะไปขอร้องเชอร์ล็อกโฮมพี่คนรองให้ช่วยเรื่องนี้ แต่เชอร์ล็อกก็ต้องจำใจปฏิเสธการช่วยเหลือไปด้วย เพราะว่าเขาเองก็ตกลงกับไมครอฟผู้เป็นพี่แล้วในเรื่องนี้ เอโนล่าเธอเสียใจกับเรื่องที่กำลังเจออยู่มาก แม่เพียงคนเดียวที่เธอรักสุดหัวใจก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ส่วนพี่ชายทั้งสองหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนาน ก็ยังมาบังคับให้เธอทำในสิ่งที่ไม่ต้องการอีก ในวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่อิสรภาพของเธอหายไป เธอจะถูกพาตัวไปใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนฝึกกุลสตรี สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เอโนล่าไม่ต้องการแม้แต่น้อย ในระหว่างที่หญิงสาวกำลังนอนคิดเรื่องดังกล่าวอยู่ เธอได้นึกถึงคำสอนของแม่ขึ้นมา แม่ของเธอมักจะสอนอยู่ตลอดเวลาว่าให้ใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง สิ่งนี้มันทำให้เอโนล่าฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าแม่ของเธออาจจะทิ้งคำใบ้อะไรไว้ หญิงสาวได้ใช้พรสวรรค์ของเธอที่มีเหมือนกับพี่เชอร์ล็อกตรวจสอบสิ่งที่แม่ทิ้งไว้ให้เพียงอย่างเดียว จนในที่สุดเอโนล่าก็ได้เจอคำใบ้ที่แม่ของเธอทิ้งไว้จริงๆ ในวัยเด็กเธอกับแม่มักจะเล่นต่อคำกันอยู่เป็นประจำ ถึงขนาดที่ชื่อเอโนล่าของเธอนั้น หากสะกดใหม่มันก็สามารถอ่านเป็นคำว่า alone ได้ เอโนล่าได้ทำการสะกดคำใหม่จากคำใบ้ที่แม่ของเธอทิ้งไว้ให้ จนในท้ายที่สุดเธอก็ตามคำใบ้นั้นไป และได้เจอกับเงินจำนวนมหาศาลที่แม่ของเธอซ่อนไว้ให้ตัวของเธอเองทำให้เมื่อเอโนล่าได้เงินก้อนนี้มาแล้ว เธอก็ไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับการบังคับของไมครอฟหญิงสาวได้แต่งตัวเป็นผู้ชายและแอบหนีมาในตอนกลางดึก โดยที่เธอได้มุ่งหน้ามาที่สถานีรถไฟเพื่อเดินทางไปยังเมืองลอนดอน สถานที่ที่เธอคิดว่าแม่ของเธอน่าจะอยู่ที่นั่น แต่ในตอนที่เอโนล่ามาถึง ก็ได้มีขุนนางจำนวนหนึ่งกำลังออกตามหาลูกชายตัวดีที่หลบหนีออกมาจากบ้าน แต่ด้วยความที่รถไฟขบวนนี้ late มามากแล้ว สุดท้ายรถไฟมันก็ได้แล่นออกไป โดยที่ขุนนางพวกนั้นยังไม่เจอตัวลูกชายเลย ทางฝั่งเอโนล่าในที่สุดเธอก็สามารถหนีรอดพ้นเงื้อมือของไมครอฟได้แล้ว ทว่าในระหว่างที่เธอกำลังนั่งอย่างสบายใจอยู่ จู่ๆเด็กหนุ่มคนหนึ่งก็ได้ปรากฏตัวออกมาจากกระเป๋าที่ถูกซ่อนไว้ในห้องของเธอ โดยที่เด็กหนุ่มคนนี้เขาก็มีชื่อว่าทิวเบอรี่ เขานี่แหละที่เป็นเด็กหนุ่มตัวปัญหา ที่พวกขุนนางตามหาอยู่ก่อนหน้านี้ เมื่อทั้งสองคนได้เจอกันเอโนล่าเธอก็ไม่ยินดีสักเท่าไหร่ เพราะว่าเธอมั่นใจได้เลยว่าทิวเบอรี่จะต้องสร้างปัญหาให้กับเธอแน่ๆ ดูเหมือนว่าครอบครัวของเด็กหนุ่มได้ส่งชายใส่หมวกคนหนึ่งขึ้นมาบนรถไฟ เพื่อตามหาตัวของทิวเบอรี่โดยเฉพาะ ถ้าเกิดทิวเบอรี่ยังอยู่ในห้องนี้ต่อไป ชายคนนั้นต้องคิดว่าเอโนล่าให้การช่วยเหลือเขาแน่ๆ ก่อนที่มันจะสายเกินไปเอโนล่าก็เลยไล่ทิวเบอรี่ออกมาจากห้อง แต่แล้วเมื่อทิวเบอรี่ออกไปแค่แป๊บเดียวเขาก็ได้วิ่งกลับมาเหมือนเดิม เนื่องจากในตอนนี้ชายปริศนาคนนั้นกำลังเดินเข้าใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆ ทางฝั่งเอโนล่าเธอเอื้อมระอากับเด็กหนุ่มคนนี้มากๆ เธอเลยเป็นฝ่ายเลือกออกมาจากห้องนั้นด้วยตัวเอง ซึ่งหลังจากที่เธอออกมาเรื่องมันก็เป็นไปตามคาด ชายปริศนาคนนั้นได้เจอตัวของทิวเบอรี่แล้ว หมายความว่าเด็กหนุ่มคนนี้คงจะถูกส่งตัวกลับไปหาครอบครัวเหมือนเดิม แต่แล้วเรื่องราวมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น ชายปริศนาคนนี้ไม่ได้มาตามตัวของทิวเบอรี่กลับไป ทว่าเป้าหมายของเขามันคือการสังหารเด็กหนุ่มคนนี้ทิ้งต่างหาก เอโนล่าไม่สามารถปล่อยให้เด็กหนุ่มที่เขาเพิ่งเจอตายลงต่อหน้าต่อตาได้ สุดท้ายเธอก็เลยเลือกช่วยเหลือทิวเบอรี่ออกมาจากเงื้อมือของชายปริศนาคนนั้น ทั้งสองคนพยายามวิ่งหนีเอาชีวิตรอดจากชายจอมโหด ไม่ว่ายังไงทั้งคู่จะต้องหนีไปจากรถไฟขบวนนี้ให้ได้ ซึ่งถ้าเกิดทำไม่ได้ทั้งคู่ต้องตายอยู่บนรถไฟขบวนนี้แน่นอน เมื่อไม่มีทางเลือกเอโนล่าเลยตัดสินใจ พาทิวเบอรี่โดดลงมาจากรถไฟอย่างบ้าบิน แต่ด้วยความที่เอโนล่าคาดการไว้แล้วตอนที่โดดลงมาทั้งสองคนเลยไม่เป็นอะไรมากนัก และว่าถึงแม้มันจะเจ็บตัวไปนิดหน่อย ทว่าตอนนี้ก็ปลอดภัยจากเงื้อมือชายปริศนาคนนั้นแล้ว ในเวลาเดียวกันที่บ้านของเด็กสาว ทุกคนล้วนเป็นห่วงตัวของเอโนล่ามาก เพราะว่าเธอยังอายุน้อยอยู่เลย แถมสิ่งที่แม่เธอสอนไว้มันก็ยังไม่เพียงพอที่จะไปใช้ชีวิตคนเดียวในโลกกว้างได้ สาวใช้ผู้ที่อยู่กับเอโนล่ามาตั้งแต่เด็ก เธอขอร้องให้เชอร์ล็อกโฮมผู้เป็นพี่ชายออกตามหาตัวของเอโนล่าให้เธอที และว่าถึงแม้เชอร์ล็อกจะไม่สนใจเรื่องอะไรอื่นนอกจากการสืบสวน แต่เหตุการณ์นี้เขาคงปล่อยผ่านไม่ได้ ยังไงซะเอโนล่าก็เป็นน้องสาวแท้ๆของเขา ตัดภาพกลับไปยังเด็กวัยรุ่นทั้งสองคน ทั้งคู่ได้ใช้เวลาร่วมกันอยู่หนึ่งคืน หลังจากนั้นก็ได้เดินทางมาที่เมืองลอนดอน ระหว่างทางก็ได้พูดคุยเรื่องชีวิตกันมาบ้าง เลยทำให้ทั้งสองคนสนิทกันขึ้นมานิดหน่อย ทางด้านเอโนล่าหลังจากที่เธอมาถึงเมืองลอนดอนแล้ว เธอก็ได้เริ่มที่จะแปลงโฉมตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก โดยที่เธอก็คิดว่าถ้าเกิดเธอไม่ได้แต่งตัวเหมือนกับแต่ก่อน พี่ชายทั้งสองคนของเธอเองก็คงตามหาตัวเธอไม่เจอหรอก เอโนล่าทำการแปลงโฉมตัวเองจนกลายเป็นสาวงามสุดสวย หลังจากนั้นเธอก็ได้ไปหาที่พักเป็นลำดับถัดไป และถึงแม้ว่าที่พักเธอมันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเธอมีที่ซุกหัวนอนอยู่ในเมืองลอนดอนแล้ว ต่อมาหลังจากที่จัดการเรื่องของตัวเองเสร็จ เอโนราก็เริ่มแผนการตามหาแม่ต่อในทันที เธอนึกย้อนกลับไปก่อนที่แม่ของเธอจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ในวันนั้นแม่ของเธอได้ประชุมอะไรบางอย่างกับเพื่อน ซึ่งการประชุมในวันนั้นถึงแม้จะเป็นตัวของเอโนราก็ไม่ได้รับอนุญาตให้รับรู้เรื่องภายในห้องเลย โชคยังดีที่เอโนราเธอสามารถจำที่อยู่ที่แม่ของเธอมักจะส่งจดหมายไปที่นั่นเป็นประจำ เอโนล่าได้รีบตรงมายังที่อยู่ดังกล่าว ปรากฏว่าที่แห่งนี้มันเป็นโรงฝึกยิวยิตสู โดยคนที่เป็นเจ้าของก็ไม่ใช่ใครอื่น เธอคือเอดิธครูฝึกยิวยิตสูให้กับเอโนล่าเป็นคนแรกนั่นเอง หญิงสาวได้ถามกับเอดิธผู้เป็นอาจารย์ไปว่าแม่ของเธออยู่ที่ไหน เพราะว่าในคืนนั้นเอดิธก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในงานประชุมเช่นกัน ทว่าตัวของเอดิธก็ไม่สามารถบอกได้ว่าแม่ของเอโนล่าอยู่ที่ไหน สาวนักสืบไม่ยอมเลิกลา เธอพยายามตามตื้ออาจารย์คนนี้ สุดท้ายเอโนล่าก็เลยถูกเอดิธอัดจนน่วม หลังจากนั้นเอดิธเธอก็ได้เดินหนีไป เอโนล่าเธอหัวเสียจากเรื่องที่เกิดขึ้นมาก แต่แล้วโดยพรสวรรค์การช่างสังเกตของเธอ เธอได้เห็นสัญลักษณ์รูปมังกรที่อยู่ในห้องของเอดิธรูปนี้เธอเคยได้เห็นในห้องประชุมของแม่เช่นกัน หญิงสาวรู้ดีว่าประโยคนี้มันต้องมีความหมาย เธอได้ยืนสลับคำไปมาอยู่สักพักหนึ่ง จนในที่สุดเธอก็รู้ได้ว่าคำคำนี้มันบ่งบอกถึงสถานที่ที่ไหน เมื่อเอโนล่ารู้แล้ว เธอไม่รอช้ารีบตรงมายังสถานที่แห่งนี้ทันที ที่นี่เป็นเขตชุมชนที่ค่อนข้างเปลี่ยว ไม่ค่อยจะมีคนเดินพลุกพล่าน เป็นที่ที่ดูอันตรายมากๆ เอโนล่าเธอได้เดินสังเกตไปเรื่อยๆ จนเธอได้ไปเจอเข้ากับบานประตู ที่มีริบบิ้นที่เหมือนกับที่แม่ของเธอใช้เป็นประจำผูกไว้อยู่ หญิงสาวได้ทำการแอบเข้ามาในบ้านหลังนี้ทันที เมื่อเธอเข้ามาแล้ว เธอก็ได้เจอเข้ากับอุปกรณ์ทดลองต่างๆ มากมาย ของเหล่านี้เหมือนกับของที่แม่เธอเคยสอนในตอนเด็ก ซึ่งก็ดูเหมือนว่าสิ่งที่อยู่บนโต๊ะนี้มันน่าจะเป็นดินปืน เอโนล่าหวนนึกถึงเรื่องราวในวัยเด็กอย่างมีความสุข แต่เธอก็ดีใจอยู่ได้ไม่นาน เนื่องจากเมื่อเธอเดินเข้าไปอีก เธอก็ต้องพบเจอกับระเบิดจำนวนมาก แถมระเบิดนี้มันน่าจะเกี่ยวข้องกับแม่ของเธอโดยตรงอีกด้วย หญิงสาวคิดว่าแม่ของเธอน่าจะเกี่ยวข้องกับการปฏิวัติ การเรียกร้องสิทธิของสตรี เพราะว่าบนโต๊ะมันมีเอกสารเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่ เอโนล่าเธอเริ่มตระหนักได้ว่าแม่ของเธอน่าจะเป็นคนอันตรายเหมือนกับที่พี่เชอร์ล็อกบอก ด้วยความกลัวเธอเลยรีบออกมาจากสถานที่แห่งนี้ทันที ทว่ายังไม่ทันที่เธอจะได้เดินไปไหน ชายที่เคยตามล่าทิวเบอรี่ก่อนหน้านี้ก็ได้เข้ามาทำร้ายเธอ ลินทอนได้จับเอโนล่ากดน้ำเพื่อเค้นถามว่าตัวของทิวเบอรี่อยู่ที่ไหน แต่ถึงแม้ว่าชายคนนี้จะทำแบบนั้นไป เอโนล่าเธอก็ไม่รู้ แต่ด้วยความที่เอโนล่าเห็นใบหน้าของเขาไปแล้ว ลินทอนเลยจำเป็นต้องจัดการหญิงสาวคนนี้ทิ้งซะ แต่แล้วด้วยไหวพริบของเอโนล่าเธอได้แกล้งแน่นิ่งไปพักหนึ่ง หลังจากนั้นก็จู่โจมลินทอนแบบไม่ทันตั้งตัว พร้อมกับได้วิ่งหนีออกมาจากชายจอมโหด แต่แล้วตัวของลินทอนก็ตามเธอมาทัน เมื่อเป็นแบบนี้เธอเลยไม่มีทางเลือก เอโนล่าเธอได้งัดยิวยุสูมาต่อสู้กับชายที่อยู่ตรงหน้า ซึ่งก็ถือว่าฝีมือของเธอไม่ธรรมดาเลย แต่ด้วยความที่ลินทอนน่าจะเป็นนักฆ่ามืออาชีพ บวกกับเอโนล่าก็เป็นเพียงแค่เด็กสาวคนหนึ่งเท่านั้น เธอเลยเป็นฝั่งที่เสียเปรียบและถูกลินทอนอัดอยู่มากกว่า ในจังหวะสุดท้ายก่อนที่เอโนล่าเธอจะถูกจัดการ เธอได้ล่อให้ลินทอนเข้าไปในห้องที่เธอเพิ่งเข้าไปก่อนหน้านี้ เมื่อสบโอกาสเธอก็ได้ใช้อุปกรณ์การทดลองทำให้เกิดประกายไฟ ทันใดนั้นดินปืนทั้งหมดก็ได้เกิดระเบิดขึ้น เอโนล่าได้ใช้จังหวะนี้วิ่งหนีออกมา ส่วนลินทอนที่ไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้ถูกแรงระเบิดเล่นงาน เลยทำให้ท้ายที่สุดเอโนล่าก็สามารถหลบหนีมาจากสถานการณ์นี้ได้สำเร็จ ตอนนี้ร่างกายและจิตใจของเธอล้วนบอบช้ำไปหมด แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นเธอก็ไม่สามารถทิ้งให้ทิวเบอรี่ชายผู้อ่อนแอรับมือกับเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ เธอเลยได้ออกตามหาตัวของทิวเบอรี่ โดยที่เธอได้ปลอมตัวเป็นหญิงม่ายเข้าไปในบ้านของเด็กหนุ่ม เอโนล่าเธอได้อ้างตัวเองว่าเป็นคู่มือของเชอร์ล็อกโฮม แถมยังบอกด้วยว่าเชอร์ล็อกได้ส่งเธอมาดูหน้างานก่อน ตอนแรกครอบครัวของทิวเบอรี่ก็ดูจะหลงเชื่อ แต่โชคไม่ดีที่นักสืบเลสตาร์ดได้มาถึงบ้านหลังนี้พอดี ชายนักสืบได้แย้งคำพูดของเอโนล่าไป ว่าสิ่งที่เธอพูดมาล้วนไม่เป็นความจริงทั้งนั้น เลสตาร์ดเขาเคยรู้จักกับเชอร์ล็อกมาก่อน และเขาก็มั่นใจดีว่าเชอร์ล็อกไม่เคยมีผู้ช่วย แต่เอโนล่าเธอก็ยังเถียงกลับไป พร้อมกับได้ขอเดิมพันกับเลสตาร์ดถามคำถามที่เกี่ยวข้องกับเชอร์ล็อก ถ้าเกิดเธอตอบได้ ก็แสดงว่าเธอเป็นผู้ช่วยของเชอร์ล็อกจริงๆทว่ายังไม่ทันที่ทั้งสองฝ่ายจะได้โต้ฝีปากกันไปมากกว่านี้ แม่ของทิวเบอรี่ก็ได้ไล่ให้ทั้งคู่ออกมาจากบ้านด้วยความรำคาญซะก่อน ซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่ออกมาจากบ้านแล้ว เลสตาร์ดก็ได้ถามคำถามลองเชิงกับเอโนล่าไป เอโนล่าเธอสามารถตอบได้หมดว่าเชอร์ล็อกชอบอะไรเป็นพิเศษ สิ่งนี้ทำให้ชายนักสืบแปลกใจมากว่าเธอเป็นใครกันแน่ถึงรู้จักเชอร์ล็อกโฮมแบบนี้ แต่ถึงแม้เลสตาร์ดจะสงสัยเขาก็ต้องกลับไปก่อนอยู่ดี เนื่องจากทั้งคู่ได้ถูกเจ้าของบ้านไล่ออกมาแล้ว หลังจากที่เลสตาร์ดจากไป จริง ๆ แล้วเอโนล่าก็ต้องออกมาจากบ้านหลังนี้เช่นกัน แต่ด้วยความที่เธอยังมีความสงสัยอยู่ เธอได้ไปจ้างให้คนงานสลับชุดกับเธอ เมื่อเสร็จแล้วเธอก็ได้เดินไปที่ป่าหลังบ้าน เพราะว่าในตอนที่เธออยู่กับทิวเบอรี่ ชายหนุ่มเคยเล่าให้ฟังว่าเขาเกือบจะตายจากการที่ถูกกิ่งไม้หล่นมาทับ ด้วยเบาะแสนี้เอโนล่าก็เลยเดินเข้ามาในป่า และตามหากิ่งไม้ที่ร่วงหล่นลงมา ซึ่งเมื่อเอโนล่าเดินตามเบาะแสนี้เข้ามาแล้ว เธอก็ได้เจอบ้านต้นไม้ของทิวเบอรี่ที่ชายหนุ่มได้สร้างไว้ เอโนล่าได้ขึ้นไปตรวจสอบที่ด้านบนทำให้เธอได้รู้ว่าทิวเบอรี่เป็นคนที่ชอบดอกไม้มากๆ แต่ทว่าเมื่อเธอเดินดูไปได้สักพัก ย่าของทิวเบอรี่ก็จับได้ว่าเธอแอบเข้ามา แต่หญิงแก่คนนี้ก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไรเอโนล่าเลย แถมเธอยังได้เล่าความเป็นมาของตระกูลเธอให้กับเอโนล่าฟังอีก ทั้งสองคนได้พูดคุยกันอยู่สักพัก หลังจากนั้นย่าของทิวเบอรี่ก็ได้บอกให้เอโนล่าออกไป เนื่องจากถ้ามีใครมาเจอเธอต้องถูกจับแน่ๆ แต่ก่อนจะจากกันคุณย่าก็ได้บอกกับเอโนล่าไว้ ว่าถ้าเกิดตัวของหญิงสาวเจอทิวเบอรี่ก่อนเธอ ให้ฝากบอกด้วยว่าเธอเป็นห่วงหลานชายคนนี้มากๆ ตัดภาพไปที่พี่ชายทั้งสองคนของเอโนล่าบ้าง ทางฝั่งเชอร์ล็อกโฮมหลังจากที่ได้คำขอร้องมา เขาได้ออกลงตามหาน้องสาวด้วยตัวเอง ซึ่งเชอร์ล็อกก็ได้ตามแกะรอยจากเบาะแสที่อยู่ภายในห้องของแม่ จนในที่สุดเขาก็ได้ตามมาถึงบ้านของเอดิธทว่าเชอร์ล็อกก็ไม่ได้เบาะแสอะไรของเอโนล่ามาก เนื่องจากเอดิธเธอก็ไม่รู้เช่นกันว่าเอโนล่าพักอยู่ที่ไหน บวกกับด้วยความที่เอดิธก็ไม่ค่อยชอบเชอร์ล็อกเท่าไหร่ เธอก็เลยไม่ค่อยให้ความร่วมมือมากนัก ส่วนทางฝั่งไมครอฟเขาได้ว่าจ้างให้นักสืบแลนสเตตตามหาตัวของเอโนล่าให้ แลนสเตตที่เพิ่งได้พบกับเอโนล่ามาก่อนหน้านี้ เขาก็มั่นใจเลยว่าเด็กคนนี้ต้องเป็นน้องสาวของเชอร์ล็อกและไมครอฟแน่ๆ แต่ไมครอฟก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยยินดีเท่าไหร่ ที่มีคนรู้เรื่องที่เขามีน้องสาวอย่างเอโนล่า ไมครอฟได้สั่งให้แลนสเตตไปพาตัวของเอโนล่ากลับมาให้ได้ เนื่องจากในตอนนี้เธอก็ได้สร้างปัญหาทิ้งไว้ให้เขามากมายทำเอาไมครอฟเอื้อมระอากับน้องสาวคนนี้ไปเลย ตัดกลับไปที่เอโนล่าหลังจากที่เธอรู้ว่าทิวเบอรี่ชอบดอกไม้ เธอก็รู้แล้วว่าตัวของชายหนุ่มไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหน หญิงสาวมาตามตัวของทิวเบอรี่จากร้านขายดอกไม้กลับไปที่บ้าน เธอต้องการให้ทิวเบอรี่พักอยู่ที่นี่ เนื่องจากในตอนนี้ลินทอนกำลังออกตามล่าเขาอยู่ เอโนล่าคิดว่าทั้งหมดน่าจะเป็นฝีมือลุงของทิวเบอรี่เอง ก่อนหน้านี้พ่อของชายหนุ่มก็ต้องมาตายจากเหตุการณ์ปล้น และถ้าเกิดทิวเบอรี่ตายตามไปอีกคน สมบัติทั้งหมดของเขาก็จะตกเป็นของลุงเขานั่นเอง ทว่ายังไม่ทันที่เด็กทั้งสองคนจะได้พูดคุยกันไปมากกว่านี้ เลสตาที่ได้แอบอยู่ในห้องก็ได้โผล่ตัวมาเพื่อหวังจะจับตัวของเอโนล่ากลับไป ทั้งสองคนได้รีบวิ่งหนีขึ้นมาบนห้อง โดยทั้งคู่ก็ได้พยายามดันประตูไม่ให้ตัวของเลสตาร์เข้ามาได้ แต่ดูเหมือนว่าน่าจะยันไว้ได้อีกไม่นาน เอโนล่าเธอเลยให้ทิวเบอรี่หนีไปก่อน เพราะว่าถ้าเกิดทิวเบอรี่ถูกส่งตัวกลับไปที่บ้านเขาต้องตายแน่ๆ กลับกันถ้าเป็นเธอ เอโนล่าก็จะถูกบังคับให้ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องการแค่นั้น ตอนแรกทิวเบอรี่ก็ไม่ยอมไป แต่ไม่ว่ายังไงเอโนล่าก็จะให้ทิวเบอรี่หนีไปให้ได้ สุดท้ายชายหนุ่มก็เลยหลบหนีไปคนเดียว ทิ้งเหลือไว้เพียงตัวของเอโนล่าที่ได้ถูกส่งตัวกลับไปหาไมครอฟผู้เป็นพี่ชาย ซึ่งหลังจากที่ถูกจับตัวกลับมาแล้ว เอโนล่าเธอก็ได้ถูกบังคับให้ไปอยู่ในโรงเรียนฝึกกุลสตรีทันที หญิงสาวต้องใช้ชีวิตขมขื่นอยู่ที่นี่มาโดยตลอด เอโนล่าเสียใจมากๆจากการที่ถูกจองจำอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ แต่ทว่าในวันหนึ่งที่เธอต้องทนใช้ชีวิตอย่างเบื่อหน่าย พี่ชายคนรองอย่างเชอร์ล็อกโฮมก็ได้มาเยี่ยม ซึ่งเหตุผลที่เชอร์ล็อกมาเยี่ยมเอโนล่าที่นี่ ก็เพราะว่าในตอนที่เขาออกตามหาแม่ ดูเหมือนว่าสถานที่ต่างๆที่เขาไป ตัวเอโนล่าเองก็ได้ไปมาก่อนเขาทั้งนั้น รวมถึงเชอร์ล็อกก็ยังรู้เรื่องที่เอโนล่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดีของทิวเบอรี่ ชายนักสืบรู้ดีว่าตอนนี้ทิวเบอรี่กำลังถูกตามล่าอยู่ ทว่าเหตุผลจริงๆที่เชอร์ล็อกมาหาน้องสาว ก็เพราะว่าเขาได้เอาของเล่นในวัยเด็กของเอโนล่ามามอบคืนให้กับเธอเอง เชอร์ล็อกได้เจอเจ้าสิ่งนี้อยู่ใต้หมอนของแม่ หมายความว่าเจ้าของเล่นนี้มันน่าจะสำคัญกับแม่มากๆ และเหตุผลที่เธอเก็บของเล่นนี้ไว้ใต้หมอน ก็คงเพราะว่าเธอก็รักเอโนล่ามากเช่นกัน หญิงสาวดีใจมากๆที่พี่เชอร์ล็อกยังใส่ใจตัวของเธอและแม่มากกว่าพี่ชายอย่างไมครอฟ แต่ทว่ามันก็ยังมีเรื่องที่คาใจอยู่ โดยที่เรื่องนั้นมันก็คือเรื่องที่เธอยังไม่รู้ว่าแม่ของเธอนั้นอยู่ที่ไหน หญิงสาวคอยตรวจคอลัมน์ในหนังสือพิมพ์อยู่เป็นประจำ เพราะว่าในตอนที่เธอมาเมืองลอนดอนวันแรก เธอได้ไปจ้างสำนักพิมพ์ ให้ลงข้อความรหัสลับของเธอในหนังสือพิมพ์ของพวกเขา เอโนล่าคอยตรวจสอบหนังสือพิมพ์อยู่ทุกวันว่าเมื่อไหร่แม่ของเธอจะตอบกลับมา แต่ไม่ว่าเธอจะรอนานขนาดไหนแม่ของเธอก็ไม่ยอมตอบกลับมาสักที ในวันนี้ก็เช่นเคย เอโนล่ายังคงคอยตรวจสอบหนังสือพิมพ์อยู่ตลอด แต่แล้วในตอนที่เธอกำลังเช็คอยู่ จู่ๆคนของโรงเรียนก็ได้เอากล่องอะไรบางอย่างมาให้กับเธอ ซึ่งภายในกล่องนี้มันก็ไม่ใช่อะไร มันคือกล่องที่ทิวเบอรี่ใช้ซ่อนตัวหลบเข้ามา ทิวเบอรี่ตั้งใจจะมาช่วยเอโนล่าหนีไปจากที่นี่ โดยที่เขาก็จะปลอมเป็นคนส่งของ พร้อมกับให้เอโนล่าซ่อนตัวอยู่ในกล่อง เหมือนในตอนที่เขาแอบลอบเข้ามาก่อนหน้านี้ ทั้งสองคนได้ทำตามแผนเอโนล่าซ่อนตัวอยู่ในกล่อง ส่วนทิวเบอรี่ก็กำลังลากกล่องนี้ออกไปจากห้อง ยังไม่ทันจะไปไหนได้ไกลผอ.ของโรงเรียนก็ได้โผล่มา เธอสงสัยมากๆว่าภายในกล่องที่ทิวเบอรี่กำลังขนอยู่มันคืออะไรกันแน่ เธอได้สั่งให้ทิวเบอรี่เปิดฝากล่องออก แต่ชายหนุ่มก็ได้อ้างว่ากล่องนี้เป็นพัสดุของคุณไมครอฟ ซึ่งคุณไมครอฟก็ได้กำชับไว้ว่า ให้ทางผอ.เปิดกล่องพัสดุนี้ในห้องทำงานแบบส่วนตัวเท่านั้น โดยความที่ผอ.ก็กังวลว่าไมครอฟจะส่งอะไรที่สำคัญมากๆมา เธอก็เลยเชื่อคำบอกของทิวเบอรี่อย่างไม่เอะใจอะไร ทำให้ก่อนที่เธอจะกลับมาถึงห้อง เอโนล่าก็ได้หลบหนีไปพร้อมกับทิวเบอรี่ด้วยรถของเธอแล้ว ในที่สุดเด็กทั้งสองคนนี้ก็เป็นอิสระอีกครั้ง ทิวเบอรี่ตั้งใจจะพาเอโนล่ากลับไปที่ลอนดอนเพื่อซ่อนตัวอีกรอบ ทว่าตัวของเอโนล่าเธอกลับไม่คิดแบบนั้น แม่ของเธอมักจะสอนอยู่ตลอดว่าให้ใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองต้องการ ในตอนนี้สิ่งที่เอโนล่าต้องการ ก็คือการสะสางเรื่องราวของทิวเบอรี่ให้เสร็จ ทั้งสองคนได้ขับรถกลับมาที่บ้านของทิวเบอรี่ในทันที แต่เมื่อเข้ามาภายในคฤหาสน์แล้วปรากฏว่าที่นี่กลับไม่มีใครอยู่เลย ทั้งสองคนพยายามหาครอบครัวของทิวเบอรี่ว่าหายไปไหน แต่เมื่อเด็กทั้งสองคนเดินไปในความมืดได้สักพัก ลินทอนก็ได้ปรากฏตัวมา พร้อมกับสาดกระสุนมาที่ตัวของทิวเบอรี่เพื่อหวังจะจบงานของเขาสักที เด็กทั้งสองคนพยายามวิ่งหนีเอาตัวรอดอย่างสุดชีวิต โชคดีมากๆที่ภายในคฤหาสน์มันมืดจนมองอะไรไม่ค่อยเห็น เลยพอจะทำให้ทั้งสองคนหลบกระสุนปืนของลินทอนได้ ชายจอมโหดยังคงตามล่าทั้งสองคนอย่างไม่ลดละ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปทั้งคู่ต้องถูกเจอตัวและถูกฆ่าตายแน่ๆ เอโนล่าเธอได้รวบรวมความกล้าย่องเข้ามาและกระโดดไปจัดการกับลินทอน แต่ด้วยความที่เธอเป็นเด็กผู้หญิงแรงของเธอเลยไม่สามารถสู้ลินทอนได้ จึงเป็นฝั่งของเอโนล่าเองที่ถูกเล่นงาน ทิวเบอรี่ที่เห็นว่าท่าไม่ค่อยดีก็เลยกระโจนเข้ามาช่วยทำให้ในระหว่างที่ลินทอนหันไปให้ความสนใจกับทิวเบอรี่ เอโนล่าก็ได้ใช้ท่าล็อกขา จนชายจอมโหดคนนี้ได้ล้มลงพร้อมกับที่หัวของเขาได้กระแทกกับเสาไม้เข้า ในที่สุดเด็กทั้งสองคนก็สามารถจัดการกับชายจอมโหดคนนี้ได้ แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง จริงๆ แล้วลินทอนไม่ได้ทำงานให้กับลุงของทิวเบอรี่ แต่เขาได้ทำงานให้กับย่าของชายหนุ่มต่างหาก ย่าของทิวเบอรี่ได้ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับหยิบปืนลูกซองของลินทอนยิงไปที่ตัวของทิวเบอรี่ผู้เป็นหลานชาย โดยที่จุดประสงค์ของเธอก็น่าจะมาจากเธอไม่ต้องการให้ทิวเบอรี่เข้ารับตำแหน่งในสภาสูงเหมือนกับผู้เป็นพ่อ ดูเหมือนว่าก่อนที่พ่อของทิวเบอรี่จะตาย เขาเป็นตัวตั้งตัวตีในการปฏิวัติประเทศอังกฤษ ทิวเบอรี่ก็คงทำเหมือนกับพ่อของเขา ทางด้านย่าที่ไม่อยากให้ประเทศอังกฤษมีการเปลี่ยนแปลง เธอเลยเลือกดับชีวิตผู้เป็นลูกชายและหลานชายของตัวเอง เพื่อแลกกับการที่ประเทศอังกฤษจะเป็นแบบนี้ตลอดไป เอโนล่าเธอเสียใจจากการจากไปของทิวเบอรี่มากๆ ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะใช้เวลาร่วมกันอยู่ไม่นาน ทั้งสองฝ่ายก็เป็นคนสำคัญซึ่งกันและกันไปแล้ว เอโนล่าเธอร้องไห้ออกมาด้วยความเศร้าโศกเสียใจ แต่ทว่าสิ่งที่เธอไม่ได้คาดคิดมันก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง ทิวเบอรี่สามารถรอดตายจากกระสุนปืนมาได้อย่างปาฏิหาริย์ ชายหนุ่มได้เอาเสื้อเกราะของอัศวินใส่ไว้ในเสื้อทำให้เขารอดตายจากกระสุนปืนของคุณย่ามาได้ ในที่สุดทั้งคู่ก็รู้แล้วว่าใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ย่าของทิวเบอรี่ได้ถูกจับกุมตัวไปดำเนินคดี โดยที่เชอร์ล็อกโฮมก็ได้มาบอกเรื่องนี้กับนักสืบแรนสเตดเช่นกัน ในที่สุดเรื่องราวความวุ่นวายของทิวเบอรี่มันก็ได้จบลงแล้ว ตอนนี้ชายหนุ่มได้เข้ารับตำแหน่งขุนนางในสภาสูง โดยที่ตัวของทิวเบอรี่ก็น่าจะได้ทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องการ รวมถึงมันก็เป็นสิ่งที่พ่อของเขาต้องการเช่นกัน เอโนล่าเธอได้ไปยินดีกับทิวเบอรี่ในวันรับตำแหน่ง หลังจากนั้นเธอก็ได้ทำสิ่งที่เธอทำอยู่ทุกวัน ซึ่งนั่นก็คือการไปตรวจสอบหนังสือพิมพ์ว่าแม่ของเธอตอบกลับมาหรือยัง และในวันนี้ความต้องการของเอโนล่าเธอก็สมหวัง ในหนังสือพิมพ์มีรหัสลับที่แม่ของเธอทิ้งไว้ แต่ทว่าเมื่อเอโนล่าถอดรหัสนั้นแล้ว เธอก็รู้ได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ฝีมือของแม่ แต่เป็นฝีมือของพี่เชอร์ล็อกต่างหาก เชอร์ล็อกและไมคอฟได้ล่อให้เอโนล่ามาเจอยังสถานที่ที่บอกไว้ในหนังสือพิมพ์ แต่ด้วยความที่เอโนล่ารู้ทัน เธอจึงได้ปลอมตัวโดยสลับเสื้อผ้ากับคนอื่น ก็เลยทำให้พี่ชายทั้งสองคนไม่รู้ว่าเธอก็อยู่ที่นี่เช่นกัน แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นเชอร์ล็อกก็รู้ดีว่าเอโนล่าต้องมาที่นี่แน่ เขาก็เลยได้ทิ้งของเล่นชิ้นโปรดของเอโนล่าไว้ และหลังจากที่เอโนล่าได้เห็นของเล่นชิ้นนี้อีกครั้ง ก็ทำให้เธอเข้าใจว่าพี่ชายของเธอรักและเป็นห่วงตัวของเธอไม่ได้น้อยไปกว่าแม่เลย ต่อมาหลังจากที่เอโนล่าไปหาพี่ชายทั้งสองเธอก็ได้กลับมาที่บ้าน แต่เมื่อเธอกลับมาถึงห้อง เธอก็ได้เจอเข้ากับคนที่เธอรอคอยมาตลอด แม่ของเอโนล่าที่รู้ว่าลูกสาวกำลังตามหา เธอก็ได้ปรากฏตัวอยู่ภายในห้องของหญิงสาว เมื่อสองแม่ลูกได้เจอกันอีกครั้ง ทั้งคู่ก็ดีใจมากๆ เอโนล่าโผล่เข้ากอดผู้เป็นแม่และร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ หลังจากนั้นแม่ของเอโนล่าก็ได้บอกถึงเหตุผลว่าทำไมถึงต้องทิ้งเธอไปด้วย ซึ่งเหตุผลนั้นก็คือ เธอไม่สามารถปล่อยให้ลูกสาว ใช้ชีวิตอยู่ภายในโลกที่ผู้หญิงถูกกดขี่ได้อีกต่อไป ซึ่งหลังจากที่เอโนล่าเธอได้รู้ความจริง เธอก็เข้าใจความรู้สึกของผู้เป็นแม่ พร้อมกับได้ยอมรับสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่ในตอนนี้ สุดท้ายแล้วเธอก็มีความสุขมากๆ ที่เธอได้เจอกับผู้เป็นแม่อีกครั้ง และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง โดยที่ตัวของเอโนล่าโฮมเธอก็จะได้ใช้ชีวิตตามที่เธอต้องการนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Enola Holmes ตัวหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก IMDb ไป 6.6 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato สูงถึง 91%เลยนะครับ เรียกได้เลยว่าเป็นหนังน้ำดีอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนไม่ควรพลาด ยังไงอย่าลืมไปหาดูแบบเต็มเรื่องกันให้ได้นะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อๆไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนที่จะจากกันไป อย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟนะครับ ขอบคุณครับ